สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่อาจารย์พอมีเวลานะครับ จะมาทำการบันทึกรายการนะครับสำหรับการพยากรณ์ประจำเดือนกันยายนนะครับต่อนะครับ ลัคนาราศีต่อไปนะครับ ก็คือลัคนาราศีธนูนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าการพยากรณ์นะครับ แบบภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช2565นะครับ อาจารย์ขอแจ้งข้อมูลนะครับ2ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ใครที่ยังไม่ทราบนะครับ ลัคนาราศีนะครับของตัวท่านเองนะครับ หรือยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะปกติใช้วันกับเดือนนะครับ เพื่อในการดูว่าเราอยู่ราศีไหนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มั่นใจหรือไม่รู้ลัคนาราศีสามารถแอดไลน์ Official Account นะครับมาได้ที่ @209ALRZO นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่ด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดแจ้งอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับ ว่าให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีนะครับ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ให้รอสักครู่นะครับ อาจารย์จะทำการผูกดวงวางลัคนาและก็แจ้งกลับนะครับ ว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อที่จะนำลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับ ที่ตรงกับตัวท่านเองมากที่สุดนะครับ ไปทำการนะครับเช็คดวงชะตาแบบภาพรวมได้ที่ช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ หรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะครับ สำหรับข้อที่ 1 นี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ข้อ 2 ใครที่สนใจที่จะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ สามารถแอดไลน์ Official Account มาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างหน้าจอนะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่ด้านล่างหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีรายละเอียดขั้นตอนแจ้งไว้อยู่แล้วนะครับ ให้ทำตามขั้นตอนนะครับ แล้วก็จะจองคิวดูดวงกับอาจารย์ได้สำเร็จนะครับสำหรับในส่วนของข้อที่ 2 นี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ 500 บาทนะครับต่อ 1 ดวง ใช้ระยะเวลาไม่เกิน 50 นาทีนะครับ กลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ประจำเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช2565 นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูนะครับ มีดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ วันที่อาจารย์ทำการพยากรณ์นี่ของเดือนกันยายนนะครับ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีได้โคจรนะครับ เข้าสู่เรือนภพพันธุเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสีกับลัคนาก็คือได้ปฐมเกณฑ์นะครับ เพราะฉะนั้นในมุมนี้เองเนี่ยดาวประจำตัวโคจรได้ตำแหน่งเกษตรก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ คราวนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับ ก็คือดาวพุธนะครับ ดาวพุธนะครับจะโคจรนะครับเข้าสู่เรือนภพกัมมะนะครับกัมมะกัมมะตั้งแต่ช่วง 20 สิงหาคมจนถึง 1 กันยายนนะครับ ในส่วนของตอนนี้เองอาจารย์มีการพยากรณ์ไปแล้วนะครับ ประจำเดือนสิงหาคมก็ไปสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ แต่ก็ถือว่ากัมมะกัมมะเนี่ยเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะ ก็คือการงานมีเกณฑ์มั่นคงก็ค่อนข้างแน่นอนชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่านะครับอีกมุมหนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนอริเองเนี่ย ก็โคจรเข้าสู่เรือนภพกัมมะด้วยเหมือนกันนะครับจะโคจรตั้งแต่เข้าสู่เรือนภพมรณะเข้าแล้วก็มาสุภะแล้วก็มากัมมะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าการงานมีเกณฑ์มีมุมที่ดีก็จริงแต่ก็ไม่ได้ได้มาโดยง่ายไม่ได้ว่าผ่านฉลุยได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับจะทำอะไรมันก็จะมีอุปสรรคมาบ้างนะครับแต่ยังไงก็ผ่านไปได้แน่นอนนะครับก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับ แล้วในช่วงวันที่2กันยายนจนถึง2ตุลาคมนั่นหมายความว่าดาวเจริญภพกัมมะนะครับดาวพุธโคจรเข้าสู่ภพสุภะกัมมะสุภะเพราะฉะนั้นการงานก็ถือว่ามีมุมมีเกณฑ์ที่ดีการงานมั่นคงแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจหรือตามที่ได้คาดหวังไว้นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆคนโชคดีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ การงานมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอย่างนี้แล้วและการเงินเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพกระดุมพระก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์โคจรมาเป็นเกษตรนะครับที่เรือนภพกระดุมพระกระดุมพระกระดุมพระก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับจริงๆแล้วท่านโคจรมาตั้งแต่ช่วง5ธันวาคมปีพุทธศักราช2563ไปจนถึง1มีนาคมปีพุทธศักราช2566นะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้การเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ มีเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับถามว่าจะดีมากดีน้อยอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ หลายๆท่านก็มี direct message มาถามว่าเอ๊ะทำไมของเรายังไม่ดีเลยทั้งที่เราก็เกิดลัคนาราศีธนูนะครับอาจารย์ก็ได้บอกไปแล้วว่ามันอยู่ที่พื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งในปีนี้เองเนี่ยปีพุทธศักราช2565เนี่ย ชาวลัคนาราศีธนูก็ติดอันดับในหนึ่งในราศีที่ถือว่าดวงดีแล้วก็เฮงมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับการงานไปแล้วการเงินไปแล้วนะครับแล้วพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนจะเป็นอย่างไรนะครับดาวเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวพุธเป็นดาวดวงเดียวกับดาวเจ้าเรือนภพกัมมะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิโคจรเข้าสู่ภพกัมมะและโคจรเข้าสู่ภพสุภะนะครับ ตั้งแต่ช่วง2กันยายนจนถึง2ตุลาคมนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า ในมุมนี้เองเนี่ยเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนเนี่ยมีเกณฑ์ที่ดีมีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จได้ดังที่ใจเราปรารถนาได้ตามที่ใจเราคิดหรือวางแผนเอาไว้นะครับก็มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นส่วนก็ดีหรือเรื่องความรักคู่ครองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็จริงแต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นมุมที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนา ราศีธนูทุกๆคนนะครับ มันมีบางมุมอาจจะเป็นช่วงที่ดาวพักองศานะครับคราวนี้ก็ต้องมาดูในพื้นชะตาเดิมนะครับเพราะว่าการที่ดาวพักองศาก็ไม่ได้หมายความว่าจะส่งผลให้กับเจ้าชะตานะครับประจำลัคนาราศีนั้นๆทุกๆท่านนะครับเพราะว่าต้องไปอิงในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับอุบัติเหตุนะครับในช่วงเดือน กันยายนนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนก็ถือว่าในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าไม่มีปรากฏนะครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับส่วนอุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับเพียงแต่ว่า อย่าประมาทนะครับเพราะณปัจจุบันนะครับวันที่อาจารย์บันทึกรายการอยู่เนี่ยครับตรงกับวันจันทร์ที่ 21 มีนาคมนะครับปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ก็ถือว่าโรคระบาดโควิด -19 ก็ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าลืมนะครับไม่ประมาทดูแลตัวเองให้ดีๆคนรอบข้างก็ปลอดภัยคนที่รอเราอยู่ที่บ้านก็จะปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับก่อนจะจบคลิปนะครับอาจารย์ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่จะแจ้งนะครับให้ทราบอีกนิดนึงนะครับ ก็ในปีพุทธศักราช 2565 อาจารย์ตั้งใจจะทำการพยากรณ์นะครับแบบภาพรวมนะครับให้ครบทุกลัคนาราศีจนถึงเดือนธันวาคมนะครับภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับอย่างช้าไม่เกินเดือนมิถุนายนนะครับเพราะว่าอาจารย์มีอีกโปรเจกต์นึงนะครับที่ตั้งใจจะทำในปีพุทธศักราช 2565 นะครับก็คือนะครับเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับ ใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยจริงๆศรัทธาในเรื่องโหราศาสตร์ไทยนะครับย้ำนะครับต้องสนใจนะครับในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องอาจารย์แนทดูดวง Channel ไว้นะครับอาจารย์จะมีการนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไทยรวมถึงแชร์ความรู้โหราศาสตร์ไทยประสบการณ์รวมถึงนะครับการสอนโหราศาสตร์ไทยนะครับการพยากรณ์นะครับอาจารย์ตั้งใจจะทำนะครับทั้งหมด251คลิปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนช่วยแชร์ให้ทางอาจารย์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ทางอาจารย์ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับในการรับชมนะครับคลิปต่อๆไปของอาจารย์นะครับก่อนจะจบนะครับคลิปของการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับอาจารย์จะขอสรุปสั้นๆนะครับให้อีกทีนะครับเผื่อท่านใดนะครับอาจจะไม่ได้ ฟังตั้งแต่ต้นหรือ <laughs> กอไปกอมาแล้วบางคนถามอาจารย์ว่าอยู่ช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อาจารย์จะสรุปสั้นๆง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าในช่วงเดือนกันยายนนะครับก็ถือว่าการงานนะครับ มีมุมมีเกณฑ์ที่ดีก็จริงแต่ก็มีอุปสรรคนะครับไม่แพ้กันด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจะทำอะไรตั้งสติให้ดีนะครับแล้วก็ลุยให้เต็มที่แต่อย่างไรก็แล้วแต่มันมีมุมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าล้มเหลวนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ การเงินถือว่าเป็นมุมดีไปยาวๆอยู่แล้วนะครับใครที่ติดตามอาจารย์มาหรือรับชมคลิปมาต่อเนื่องก็จะพอรู้อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าดีครับ คู่ครองความรักหุ้นส่วนในเดือนกันยายนก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีธนูทุกๆคนนะครับ ในส่วนของเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับไม่ปรากฏนะครับในเดือนกันยายนนะครับรวมถึงอุบัติเหตุก็แคล้วคลาดปลอดภัยดีนะครับ ที่สำคัญก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกแล้วก็อย่าประมาทแค่นั้นเองนะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกคนสู้นะครับอย่างน้อยอาจารย์มองเห็นภาพรวมนะครับของพื้นดวงชะตานะครับของชาวลัคนาราศีธนูแล้วในเดือนกันยายนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกๆคนโชคดีนะครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ